สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เขื่อนจุฬาภรณ์นะชัยภูมิตอนนี้เราจะไปกินข้าว ถามพี่ก้อนนะครับ
สวัสดีครับผมกอดอาร์นี่ครับ
ครับ
มาเที่ยววันนี้ ไม่สนุกเลยครับ
ขอสัมภาษณ์พี่บอมนะครับ
สวัสดีครับ ผมอาโนเน่ครับ
ครับผม
ก็ชิวๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมวุฒิการรักสุนันท์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
พี่หมิงครับอย่าเดินหนีผมครับผมขอสัมภาษณ์คุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมิงอาราเน่ครับ
คุณอยู่ตอนไหนที่จุดนี้ของประเทศไทยครับ
อยู่เขื่อนจุฬาภรณ์ครับ
มาทำอะไรครับ
ถึงสี่แยกแล้วครับ สี่แยกเขื่อนครับ
มาทำอะไรครับ
มาเที่ยวสิครับ
มาเที่ยววันอะไรครับ โอ้คุณเงินหลายท่านเนี่ยพ่อหน้าที่อยู่
เออไทยไปตัวเนี่ย
เออทายไปเรื่อยๆเลย
สัมผัส
อันนี้คือชมวิวมั้ยนี่
เนี่ย
มึงก็บอกว่าชมวิว
ย่างไปย่างออกไปย่างออกไป
นี่เรากำลังจะไปกินข้าวนะครับ
นี่คือวิวทิวทัศน์นะครับ
นี่ครับนี่คือครูคุณครูสุดสวยของเรา
ไปหาแต่ละครูอ่ะดิ
นี่คือทางนี่คือเขื่อนนะครับเขื่อนเราจะเห็นแค่บวก แต่มันลึกมากนะครับ